สวัสดีครับ ผมโด่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับหุ้นตัว TOP นะซึ่งก็คือ TOP หรือว่าไทยออยล์นั่นเอง ก็คือโรงกลั่นของประเทศไทยนั่นแหละ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีการจ่ายปันผลสูง แล้วก็อยู่ในเซ็ต เอช ดี นะครับ เป็น High Dividend แล้วก็ TOP เองเนี่ยก็มีข่าวการขยายกำลังการผลิตในโครงการ CFP นะก็คือ Clean Fuel Project ก็จะเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตจาก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เป็น สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะก็คือการเพิ่มคุณภาพน้ำมันและก็ลดต้นทุนนะซึ่งถ้าเรามองภาพ TOP เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีการจัดหาแหล่งวัตถุดิบน้ำมันดิบจากประเทศต่างๆมา แล้วก็นำมาผลิต และก็ขายตามอัตราหน้าโรงกลั่นนะดังนั้นเนี่ยการเพิ่มกำลังการผลิตและก็ลดต้นทุนเนี่ยก็จะทำให้ TOP เนี่ยมีรายได้และก็กำไรที่เพิ่มขึ้นโดยหลักการก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะดังนั้นเนี่ยจึงคาดหวังกับโครงการ CFP มากเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงนะวันนี้เนี่ยผลประกอบการออกมาครบถ้วนแล้วนะจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดนะครับขอเริ่มจากกราฟราคาก่อนเลยละกัน ปัจจุบัน TOP เองเนี่ยราคาปัจจุบัน TOP เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อหุ้นนะซึ่งถ้าดูจากสัญญาณ อาร์ เอส ไอ แล้วเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่จะ uptrend ขึ้นมานะทั้ง สามสิบ นาที หกสิบ นาทีอ่าสี่ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่ง วันนะครับแล้วก็โดย average เองเนี่ยก็มี อาร์ เอส ไอ เนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้น ถ้าเราดูจากกราฟในช่วงสั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า TOP เนี่ยมีราคาที่ร่วงลงมาจากช่วง สามสิบ กว่าบาทเหลือประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะแล้วก็มี sideway ในช่วงสั้นนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก บาท ถ้าเราดูภาพนี้เนี่ยแล้วก็มองย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะตั้งแต่ปีปลายปี สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบ ราคาของ TOP เนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นแล้วก็มีการขยับตัวสูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ sideway sideway ออกด้านข้างนะครับ และในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหรือว่าปลายปีที่ผ่านมาก็มีสัญญาณให้ขายนะ ซึ่งปัจจุบันราคาของ TOP ก็ร่วงลงมาจริงๆตามกราฟนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองภาพในส่วนของพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่าในหลายปีที่ผ่านมานะราคาของ TOP เนี่ยเอ่อก็จะมีช่วงปี สองพันเก้า นะครับที่ราคาลงมาแต่แต่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะแล้วก็มีการขยับตัวสูงขึ้นขยับสูงขึ้น และปัจจุบันเนี่ยเคยขึ้นไปสูงที่สุดเลยก็คือในปี สองพันสิบแปด นะขึ้นไปแต่แต่หนึ่งร้อย บาทต่อหุ้นนะครับและก็เริ่มลงมาเรื่อยๆในช่วงโควิดที่ผ่านมา ถ้าเราดูตามกราฟเนี่ยมันก็จะเห็นข้อมูลประมาณนี้นะแต่ถ้าเราดูที่พื้นฐานเนี่ยมันก็จะเห็นภาพในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับก็ขอแจ้งนิดเดียวในช่องเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์พื้นฐานธุรกิจหลายตัวหลักๆก็จะเป็นหุ้นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็กลุ่มพลังงานอย่างเช่นราชบ้านปูกราฟ บี เอ็ม อี เอ แล้วก็ LH นะครับหรือว่า Land and House เนี่ยที่ได้จัดทำข้อมูลไปแล้วนะซึ่ง LH เนี่ยนะครับแล้วก็จะลงรายละเอียดในส่วนของงบกระแสเงินสดให้ด้วยนะเรียกได้ว่าถ้าเข้ามาดูในช่องนะครับเรียกได้ว่าเห็นภาพน่าจะมีความคุ้มค่าในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูที่ข้อมูลของ TOP เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันราคา ยี่สิบหก บาท บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามศูนย์ บาทก็คือบวกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของผลประกอบการในปีเนี้ยปีหกเจ็ดเนี่ยก็ออกมาแล้วนะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สี่จุดสี่หก บาทต่อหุ้นนะซึ่งถ้ามองย้อนไปเนี่ยก็จะมีบางปีก็ติดลบนะแล้วก็บางปีอย่างปีหกห้าเนี่ยก็มีกำไรต่อหุ้นนี่ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับแล้วก็ในส่วนของอัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของมูลค่าตลาดของ TOP ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้ว TOP ก็เคยมีมูลค่าตลาดสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมูลค่าตลาดของ TOP เนี่ยลดลงมาสองเท่านิดๆนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย พี อี อยู่ที่ ห้าจุดแปด เท่าเท่านั้นเองแล้วก็ Price per book เนี่ยเป็นราคาที่ต่ำมากนะครับเมื่อเทียบกับมูลค่าทรัพย์สินของ TOP ในปัจจุบัน ศูนย์จุดสามหก เท่านะก็จะเห็นภาพประมาณนี้ซึ่งถ้าเราไปดูที่ Fact Sheet นะก็จะเห็นว่าแน่นอน TOP มี Market Cap ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทใช่ไหมครับแล้วก็มี Enterprise Value เนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทแล้วก็มี EBITDA อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทถ้าเราทำถ้าเราดูอัตราส่วน อี วี per EBITDA เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เท่านะแล้วก็ราคาปัจจุบันแน่นอนก็ ยี่สิบหก บาทนะเคยขึ้นไปราคา หกสิบ บาทในช่วง ห้าสิบสอง วีคย้อนหลังนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมี พี อี อยู่ที่ ห้าจุดแปดสาม เท่า Price per book เนี่ย ศูนย์จุดสามหก เท่านะแล้วปัจจุบัน TOP เองก็อยู่ในเซ็ตห้าสิบก็แน่นอนอยู่ในเซ็ตร้อยนะครับแล้วก็เป็น High Dividend ก็มี อี เอส จี Rating ระดับ Triple A ด้วยนะ อ่าซึ่งถ้าเราดูตามโครงสร้างของ TOP เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็กลุ่มปตท.นะครับก็ถือหุ้นใหญ่อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าเรามองอย่างนี้โดย position ของ TOP เองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีการจ่ายปันผลให้กับปตท.ในระดับที่สูงนะดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับ TOP เนี่ยก็จะมีการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงแน่นอนเราก็จะเห็นภาพประมาณนี้ ถัดมาเนี่ยขอมาดูที่ One Report นิดนึงนะครับก็จะเป็นการสรุป One Report ให้ฟังอย่างสั้นๆนะครับก็จะมีในภาพกว้างๆที่ TOP เขากำลังจะมุ่งไปแน่นอนเขาก็ชูในเรื่องของ CFP นะ Clean Fuel Project นะก็คือขยายกำลังผลิตสู่โครงการพลังงานสะอาดแล้ว TOP เองเนี่ยเขาก็จะมี Direction ในเรื่องของ Strategic Port นะครับก็จะมี High Value Product เนี่ยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิโตรเคมีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี S Curve ใหม่ๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Power ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือภาพที่เขาอยากจะไปนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย TOP เขามีกำไรสุทธิปี หกเจ็ด เก้าพันเก้าร้อย ล้านนะครับแล้วก็มีรายได้จากการขายเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทถ้าดูจากภาพสามปีย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่ารายได้จากการขายเขาก็ทรงๆนะก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมากนะก็ถือว่าสามารถทำรายได้จากการขายเนี่ยค่อนข้างทรงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์รวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ สี่แสน ล้านบาทโดยประมาณนะครับก็จะเห็นภาพประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของรายได้จากการขายนะ สี่แสน เมื่อสักครู่นะครับส่วน EBITDA เนี่ยเขามี EBITDA ที่ลดลง EBITDA ก็คือเป็นตัวแทนเงินสดอย่างหนึ่งซึ่งก็ลดลงจากปีที่ผ่านมาในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยก็ลดลงนะจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเหลือ เก ก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับก็มาดูวิสัยทัศน์พันธกิจและกลยุทธ์ของกลุ่มไทยออยล์ซึ่งวิสัยทัศน์เนี่ยเขาต้องการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืนส่วนพันธกิจเนี่ยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและมอบผลตอบแทนที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและก็โครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งภายใต้การบริหารจัดการชั้นแนวหน้าด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดีทีนี้ถ้าเรามองย้อนมาดู position ของ TOP หรือว่าไทยออยล์เนี่ยเขาก็ลักษณะเป็นโรงงานผลิตอย่างหนึ่งนะมีการนำเข้า raw mat หรือว่าวัตถุดิบเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมแล้วก็นำมาผลิตที่โรงงานในประเทศก็คือมีเทคโนโลยีมีโรงกลั่นผลิตในประเทศแล้วก็ขายให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าเนี่ยคือปตท.นะโดยส่วนใหญ่ก็คือปตท.ในเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบเนี่ยก็ต้องบอกว่าไทยออยล์นำเข้าน้ำมันเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันและวัตถุดิบอื่นๆที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะโดยส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศตะวันออกกลาง Middle East ยู เอ อี และก็ซาอุเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากแหล่งน้ำมันทาง Middle East เนี่ยให้ผลตอบแทนแก่ไทยออยล์เนี่ยมากสุดเมื่อเทียบกับแหล่งอื่นนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะบอกชัดเลยว่าแหล่งน้ำมันของไทยออยล์ที่นำเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ตะวันออกกลาง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็คืออ่า ยู เอ อี แล้วก็ซาอุรวมถึงตะวันออกไกลอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประเทศไทยที่ผลิตได้อีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอเมริกาเหนืออีกอ่าเล็กน้อยอ่าดังนั้นเนี่ยหลักๆนะแหล่งนำเข้าที่สำคัญของไทยออยล์เนี่ยก็คืออยู่ตะวันออกกลางนะครับก็จะเห็นภาพประมาณนี้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตะวันออกกลางทั้งหมดนะแล้วก็ในสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะนำเข้าวัตถุดิบจากตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นภาพประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของถ้าแยกตามผลิตภัณฑ์ก็มาดูที่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของไทยออยล์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นแปดร้อย ล้านลิตรนะก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของไทยออยล์เนี่ยหลักๆนะก็คือในส่วนของน้ำมันดีเซลนะดีเซลหมุนช้าแล้วก็ดีเซลหมุนเร็วเนี่ย เจ็ดพันสามร้อย ล้านลิตรต่อปีหรือคิดเป็นประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะซึ่งก็คือเป็นพอชั่นใหญ่ๆของรายได้ในการขายของไทยออยล์อยู่แล้วซึ่งมันก็สอดคล้องกับความต้องการของประเทศที่ต้องการใช้น้ำมันดีเซลค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าบ้านเราเป็นโรงงานมีการขนส่งโลจิสติกต่างๆนะดังนั้นเนี่ยก็ในภาพของน้ำมันดีเซลเนี่ยยังมีความต้องการใช้ค่อนข้างมากเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของ Market Share ตอนนี้ไทยออยล์ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในเรื่องของจุดแข็งของไทยออยล์เนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำมันดีเซลเนี่ยนะฮะที่ยังสามารถรักษา Market Share ไว้ได้แล้วก็มีความต้องการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประกอบกับการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างกลุ่มปตท.นะก็จะทำให้บริษัทเนี่ยจะสามารถมีรายได้แล้วก็มีกำไรได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามี partner ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับและที่สำคัญนะเมื่อผลิตได้แล้วเนี่ยเขาขายให้ใครบ้างนะก็มาดูว่าสารลำดับแรกเนี่ยก็คือ พี ที โอ อาร์ แล้วก็เบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือ โอ อาร์ ครับแล้วก็บริษัทในกลุ่มเนี่ยเป็นเบอร์ที่สองอีกประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายให้ พี ที จี อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับถ้าเราดู ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างมากนะเพราะว่าในประเทศไทยเราเรามีเจ็ดรายใหญ่ในการผลิตนะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือไทยออยล์ TOP ก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่ง TOP เนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะตามมาด้วยบางจากคอร์ปอเรชั่นหรือว่า บี ซี พี ซึ่งก็มีบางจากศรีราชาเข้ามาร่วมด้วยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นคู่แข่งที่สำคัญแล้วก็ตามมาด้วย PTTGC ครับแล้วก็ เอส อาร์ พี ซี แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยทั้งหมดเจ็ดโรงกลั่นใหญ่ๆคิดเป็นกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาร์เรลต่อวันโดยที่ บี ซี พี แล้วก็ บี เอส อาร์ ซี เนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่มีรูปแบบการขายครบวงจรนะพูดง่ายๆมีแหล่งผลิตเองในส่วนหนึ่งแล้วก็ประกอบกับก็มีการนำเข้าด้วยแล้วก็มีโรงงานผลิตที่เป็นโรงกลั่นของตัวเองแล้วก็ยังมีหน้าร้านของตัวเองอีกด้วยนะก็คือปั๊มบางจากซึ่งก็มีการไป take เอ่อเอสโซมาด้วยนะมันก็เลยทำให้หน้าร้านของเขาเนี่ยมีการขยายเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยมีการแข่งขันสูงเนาะภาครัฐเองเนี่ยก็อยากให้มีมาตรฐานการผลิตที่ดีเป็นมาตรฐานยูโรไฟว์นะซึ่งแต่ละเจ้าเองเนี่ยก็ต้องทำตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานก็อาจจะเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งทางโรงกลั่นเนี่ยก็ต้องเพิ่มตรงนี้เข้ามาในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับสรุปในภาพนี้คร่าวๆนะคือในประเทศบ้านเราเนี่ยก็คือไทยออยล์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะมีกำลังการผลิตสูงที่สุดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยบางจากนะแล้วก็ตามมาด้วย PTTGC ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ Star Petroleum นะครับแล้วก็ความต้องการของบ้านเราเนี่ยยังต้องการน้ำมันดีเซลเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนบ้านเราเป็นประเทศที่มีการผลิตแล้วก็ส่งออกนะดังนั้นเนี่ยน้ำมันดีเซลก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะประมาณนี้แล้วถัดไปก็จะไปดูที่งบการเงินในงบการเงินเนี่ยขอจะไม่เล่าซ้ำในส่วนของรายได้และก็กำไรเรามาดูที่อัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเลยนะครับซึ่งเอาจริงแล้วอัตรากำไรขั้นต้นของของ TOP เนี่ยต้องบอกว่าก็วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในย้อนหลังในหลายปีที่ผ่านมานะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในปี สองสี่เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นน้อยนะเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของวัตถุดิบที่หามาเนี่ยช่วงหนึ่งมันอาจจะมีต้นทุนในการซื้อสินค้าที่สูงแต่ว่าในเรื่องของการขายอ่ะมันถูก capture ด้วยราคาขายใช่ไหม ราคาขายเนี่ยถูก capture นะส่วนต้นทุนเนี่ยมีการขยับขึ้นนะตัวหารเนี่ยขยับขึ้นดังนั้นเนี่ย อัตรากำไรขั้นต้นนะเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยมันก็เลยดูน้อยในปีนี้นะครับซึ่งมันก็ชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะในเมื่อเราซื้อของมาผลิตในราคาที่สูงเนี่ยแล้วราคาขายถูก capture ได้เท่านี้ <laughs> กำไรขั้นต้นมันก็หายไปนะแน่นอนว่ากำไรสุทธิก็เป็นภาพเดียวกันนะเพราะว่ากำไรสุทธิเนี่ยนอกจากกำไรขั้นต้นตรงนี้แล้วก็ยังต้องลบในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลบดอกเบี้ยแล้วก็ลบภาษีดังนั้นเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยปัจจุบันปี สองสี่เนี่ยก็ทำได้ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเรื่องของผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ทำได้ที่ หกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับและในเรื่องของหนี้สินต่อทุนตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่านะตรงนี้ใช้วิธีคัดง่ายๆก็คือเอาหนี้สินรวมนะเป็นตัวตั้งลบด้วยเจ้าหนี้การค้าออกไปนะเพราะว่าเลสเซว่านอกนั้นเนี่ยมี ดอกเบี้ยทั้งหมดหารด้วยส่วนทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่าอ่าก็ถือว่ายังไม่สูงมากนะครับยังไม่ได้มีหนี้สินต่อทุนที่สูงทีนี้มาดูที่สภาพคล่องนิดนึงเนาะในส่วนของสภาพคล่องเนี่ยเราก็ดูสองตัวในส่วนของ current ratio แล้วก็ quick ratio ขอเริ่มจาก current ratio ก่อนก็ต้องบอกว่า current ratio เนี่ยก็คือเอาสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนก็คือหนี้ที่จะต้องชำระในหนึ่งปีภาพนี้เป็นการบอกว่า TOP เนี่ยเขามีสินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ในหนึ่งปีเนี่ยมากกว่าหนี้สินที่ต้องชำระในหนึ่งปีเนี่ยถึง หนึ่งจุดห้า เท่าประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าอ่าก็ถือว่าบริษัทมีสภาพคล่องพอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนของ quick ratio เนี่ยมันคือการลบสินค้าคงเหลือออกไปนะเพื่อดูว่าถ้าตัดสินค้าคงเหลือออกไปยังดูซิว่ามีสภาพคล่องอยู่หรือเปล่าก็ภาพนี้ก็ต้องบอกว่า TOP เนี่ยหรือว่าไทยออยล์เนี่ยก็ยังมีสภาพคล่องที่ยังดีอยู่เราก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ในส่วนของสินทรัพย์รวมนะสินทรัพย์รวมเนี่ยบริษัทก็มี asset ขนาดใหญ่นะประมาณ สี่แสนล้านบาทก็เติบโตขึ้นในปี สองสิบเอ็ด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเหลือ สี่แสนเก้าพัน ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของที่ดินอาคารอุปกรณ์ก็มีเพิ่มขึ้นนะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทแล้วก็ถัดมาในส่วนของกำไรสะสมเนี่ยอันนี้บริษัทที่ดีก็มักจะมีกำไรสะสมที่เติบโตขึ้นนะเพราะว่ากำไรสะสมเนี่ยเกิดจากกำไรต้นงวดนะครับบวกด้วยกำไรสำหรับปีก็คือกำไรปีนี้ลบด้วยเงินปันผลที่จ่ายออกมาอ่าดังนั้นถ้าบริษัททำกำไรได้บวกด้วยแต่ละปีก็ทำกำไรได้อีกตัวลบมีตัวเดียวคือเงินปันผลอ่าดังนั้นถ้ากำไรสะสมเติบโตเนี่ยแปลว่าบริษัทเนี่ยสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับถัดมาเรามาดูที่ งบกระแสเงินสดนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยผมคัดมาให้เลยเป็นลักษณะเป็นรายปีแล้วก็ราย quarter ให้เห็นมิติของการเปลี่ยนแปลงนะฮะขอเริ่มจากกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานก่อนต้องบอกว่าในกิจกรรมดำเนินงานของไทยออยล์เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเวลาที่เราขายสินค้าได้เนี่ยเงินก็จะเข้ามาเงินเป็นบวกส่วนเงินที่จ่ายออกจากการดำเนินงานเนี่ยก็อาจจะแปลว่ามีการไปซื้อสินค้าหรือว่าซื้อสต็อกสินค้าคงเหลือดังนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นเงินที่จ่ายออกเพื่อซื้อสินค้าคงเหลือหรือว่าจ่ายเงินชำระเจ้าหนี้การค้าในการดำเนินงานเวลาเราซื้อของสินค้ามาผลิตเนี่ยมันก็อาจจะมีการซื้อของลักษณะเป็นเครดิตนะถ้าเกิดช่วงไหนที่ถึงเดียวก็ต้องมีการจ่ายออกนะถ้ารายได้ของช่วงนั้นเนี่ยที่มีรายได้เข้ามาเนี่ยน้อยเกินไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะติดลบลงไปแต่ในภาพของรายปีเนี่ยต้องเรียกว่า TOP เนี่ยยังมีเงินสดจากการดำเนินงานที่ดีนะเรียกได้ว่าปีสองสี่เนี่ยบริษัทสามารถมีเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทซึ่งก็น้อยกว่าปีสองสองนิดเดียวนะครับก็จะเห็นภาพประมาณนี้ถัดมาก็มาดูในส่วนของกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนนะต้องบอกว่าในการที่ TOP เนี่ยต้องการที่จะขยายกำลังการผลิตในโครงการ CFP ใช่ไหมฮะต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย TOP ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งเนาะในการผลิตโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลนะซึ่งถ้าเกิดเขาต้องการรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเเขาต้องขยายกำลังการผลิตให้เพิ่มขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ย การเพิ่มกำลังการผลิตเป็น สี่แสน บาร์เรลต่อวันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ในมิติ Q ในเรื่องของปริมาณการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดเทคโนโลยีมันดีขึ้นเนี่ยต้นทุนในการผลิตมันก็จะลดลงส่วนราคาขายมันก็ขายตามค่าการกลั่นอยู่แล้วดังนั้นในการลงทุนในการผลิตและก็ลดต้นทุนเนี่ยมันก็จะช่วย TOP ในเรื่องของมิติของการเพิ่มรายได้แล้วก็ในเรื่องของการลดต้นทุนนะซึ่งมันก็จะดีมากๆหากโครงการเนี่ยสามารถสำเร็จได้ได้ทันนะครับดังนั้นที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า TOP ในปีสองหนึ่งกับสองสองเนี่ยมีการลงทุนสองปีรวมกันเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านโดยประมาณนะครับก็จะเห็นภาพประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของเงินปันผลจ่ายเนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมจัดหาเงินนะซึ่งก็จะเห็นว่าทาง TOP เนี่ยมีการจ่ายปันผลระดับ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทนะซึ่งเป็นการจ่ายสองครั้งในหนึ่งปีนะก็จะเห็นว่าทาง TOP เนี่ยมีลักษณะการจ่ายปันผลเนี่ยค่อนข้างดีนะซึ่งเป็นหุ้นที่ High Dividend ดังนั้นในภาพของการดำเนินงานของ TOP ในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการดำเนินงานปกตินะแต่ว่าราคาหุ้นที่มันสะท้อนลงมาเหลือ ยี่สิบหก บาทต่อหุ้นเนี่ยมันก็อาจจะราคาลงมามากเกินไปด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากถ้าเราดูจากงบกระแสเงินสดต่างๆแล้วเนี่ยเขามีกระแสเงินสดที่รับจากการดำเนินงานเนี่ยมีลักษณะเป็นปกติแถมดีด้วยซ้ำแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ยังมีการ ongoing ในการลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิตแล้วก็ปรับปรุงในประสิทธิภาพของการลดต้นทุนและในเรื่องของการจ่ายปันผลแน่นอนอ่าโดยโครงสร้างของการถือหุ้นเนี่ยปตท.ถือหุ้นใหญ่ใช่ไหมในการจ่ายปันผลให้กับปตท.เนี่ยหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายปันผลในลักษณะที่ดีอ่าเรียกได้ว่า TOP ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน stage ที่ต้องเรียกว่าเป็น cash cow นะมีการจ่ายปันผลในระดับที่ดีถ้าเรามาดูที่ระยะเวลาในการเก็บหนี้ต้องบอกว่าคือปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการเก็บหนี้อยู่ในระดับปกตินะเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาแปลว่าเมื่อเราขายสินค้าให้กับลูกค้าอย่างเช่นรายได้หลักก็มาจากปตท.อย่างเงี้ยสามตัวแรกก็คือปตท. พี ที โอ อาร์ ใช่ไหมแล้วก็บริษัทในกลุ่มแล้วก็ พี ดี จี เมื่อเราขายของได้แล้วก็สามารถเก็บเงินได้ในระดับปกติก็เป็นภาพสรุปได้ว่า TOP เนี่ยมีการดำเนินงานปกติในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาในการขายสินค้าภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่า TOP เนี่ยก็ยังมีระยะเวลาในการขายสินค้าเป็นปกติก็อยู่ในค่าเฉลี่ยทั้งหมดถ้าเรามองย้อนหลังหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อยู่เออเป็นปกติ ถ้าเกิดมันไม่ปกติมันก็จะแปลกๆไปอันนี้ก็จะมีปัญหาในการดำเนินงานนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทั้งในเรื่องของระยะเวลาในการเก็บหนี้แล้วก็ระยะเวลาในการขายเนี่ยมันเป็นปกติก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่าแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาในการชำระเจ้าหนี้เนี่ยถือว่าเป็นปกตินะไม่ได้มีตัวเลขที่แบบผิดเพี้ยนไปอย่างมีนัยสำคัญอะไรก็จะเห็นภาพประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของวงจรเงินสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออมันก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมดนะคือวงจรเงินสดคือระยะเวลาในการเก็บหนี้บวกด้วยระยะเวลาในการขายลบด้วย เวลาที่เราไปจ่ายเงินชำระเจ้าหนี้นะดังนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการดำเนินงานที่เป็นปกติขาดเพียงแค่ในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพแล้วก็การเพิ่มกำลังการผลิตเท่านั้นนะและก็ในส่วนของดีมานในประเทศเนี่ยก็ยังมีการเติบโตอยู่นะเอ่อก็ค่อนข้างที่จะแล้วก็ที่เห็นราคาหุ้นร่วงลงมาอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อหุ้นในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องสงสัยอยู่ว่าทำไมราคาหุ้นมันร่วงได้ขนาดนั้นเลยก็ทั้งๆที่การดำเนินงานของ TOP ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นปกติอยู่นะซึ่งถ้าเราดูภาพสินค้าคงเหลือย้อนหลังนะถ้าเราเห็นภาพตั้งแต่ปี สองหนึ่งสองสอง ก็ต้องบอกว่าเออในส่วนของการดำเนินงาน TOP เนี่ยมีการจ่ายเงินสดออกเพื่อซื้อสินค้าคงเหลือในปี สองหนึ่ง กับ สองสอง สินค้าคงเหลือของ TOP ก็ไม่มีอะไรมากครับก็น่าจะเป็นก็คือน้ำมันดิบที่ซื้อนั่นแหละฮะทีนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูที่ราคาของสินค้าคงเหลือในปีนั้นเนี่ยซึ่ง TOP เป็นการซื้อในช่วงของครึ่งปีแรกเยอะใช่ไหมฮะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทถ้าเรามองย้อนกลับไปดูที่ราคาของต้นทุนน้ำมันในช่วงนั้นถ้าเรามาดูที่ crude oil นะปีสองสองในช่วงครึ่งปีแรกนะเรามาดูที่ crude oil ช่วงปีสองสองในช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงที่น้ำมันเนี่ยมีราคาที่สูงมากนะในช่วงครึ่งปีแรกที่ TOP มีการจ่ายเงินสดเพื่อซื้อสินค้าคงเหลือออกไปเนี่ยดังนั้นแน่นอนว่าต้นทุนในตอนนั้นมันสูงใช่ไหมเมื่อนำสินค้ามาผลิตแล้วเนี่ยค่าการกลั่นที่ขายได้ในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากดังนั้นเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ cost ในเรื่องของต้นทุนการผลิต TOP เนี่ยที่ยังสูงอยู่ในช่วงหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่า TOP สามารถระบายสินค้าสต็อก inventory ช่วงนี้ออกไปได้ราคานอกจากนี้เป็นต้นไปมันก็จะเป็นราคาเฉลี่ยของน้ำมันในปัจจุบันซึ่งก็เป็นต้นทุนน้ำมันในช่วงนี้นะก็จะเอาไปขายในอีกในลำดับถัดไปอ่าก็จะเห็นภาพประมาณนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับหากเป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยช่องเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะท่านสามารถสมัครสมาชิกแล้วก็เป็นการเลี้ยงกาแฟให้ผู้จัดทำนะครับเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะเดือนละห้าสิบบาทเป็นการเลี้ยงกาแฟนะครับให้กับผู้จัดทำเพื่อให้เป็นกำลังใจรวมถึงสามารถกด Super Thanks ได้เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับจากที่วิเคราะห์ในเรื่องของผลประกอบการในเรื่องของ TOP เนี่ยเขามี position ในการเป็นโรงงานผลิตเนาะนำเข้าน้ำมันจากตะวันออกกลางมาแล้วก็นำมาผลิตแล้วก็ขายเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนน้ำมันเนี่ยที่มีแนวโน้มที่จะลดลงประกอบกับการที่ TOP สามารถดำเนินงานโครงการ CFP ได้ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปแล้วก็ในส่วนของการลดต้นทุนก็จะช่วยด้วยเนี่ยมันจะทำให้ภาพของ TOP เนี่ยให้ดีขึ้นอย่างไรท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปมาคุยกันได้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจในหุ้นตัว TOP ด้วยเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้คิดว่าครบถ้วนทีนี้ก็มาดูที่ความเห็นนักวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับไปที่ความเห็นนักวิเคราะห์ตรงนี้ เข้ามาที่ เซ็ตเทรด ดอท คอม นะครับทางเว็บไซต์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าจะมีสรุปให้เลยว่าทางนักวิเคราะห์เนี่ยมีพูดถึงหุ้น TOP ว่าอย่างไรบ้างนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยบอกว่า ยี่สิบสอง โบรกเกอร์ให้คำแนะนำนะให้ซื้อ เก้า ท่านให้ถือเนี่ยสิบเอ็ด ท่านแล้วก็ให้ขายเนี่ยแค่ สอง ท่านนะโดยที่ราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะราคาเฉลี่ยเนี่ยยี่สิบเก้า บาทต่อหุ้นราคาต่ำสุด ยี่สิบ บาทต่อหุ้นก็เข้ามาดูได้ที่ตรงนี้นะถ้าจะมีรายชื่อโบรกเกอร์ให้บ้างแล้วก็ราคาปัจจุบันนะท่านนักวิเคราะห์เนี่ยให้ความคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรบ้างนะก็เข้ามาอ่านได้ที่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมี พี ดี เอฟ ให้เข้ามาอ่านได้หลักๆแล้วเนี่ยเรามองภาพง่ายๆเลยว่า TOP เนี่ยคือโรงงานผลิตคือ TOP เนี่ยคือโรงงานผลิตนะโดยการนำเข้าจากตะวันออกกลางซึ่งต้นทุนน้ำมันเนี่ยก็คือต้นทุนน้ำมันดิบนั่นแหละที่นำเข้ามาแล้วก็มาผลิตขายให้กับบ้านเราอย่างเช่น โอ อาร์ แล้วก็สามเจ้าหลัก โอ อาร์ ในกลุ่มแล้วก็ PTG ขายให้กับสามเจ้าหลักเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการขายในสัดส่วนของน้ำมันดีเซลซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมภาพนี้มันก็บอกง่ายๆว่าถ้าเกิดโครงการ CFP สำเร็จใช่ไหมมันก็จะทำให้ปริมาณการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแย่งแชร์ในการผลิตน้ำมันดีเซลจากคนอื่นนะเพราะว่าความต้องการน้ำมันดีเซลของเราเนี่ยก็ยังเยอะอยู่แล้วก็เมื่อกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้นทุนลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้ TOP มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนั่นเองนะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพที่มองเป็นภาพกลยุทธ์อย่างง่ายๆนะอันนี้ก็จะเป็นการ guideline ให้ก่อนที่จะอ่านบทวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดใครสนใจเข้ามาอ่านบทวิเคราะห์เนี่ยก็เข้ามาอ่านได้ที่ตรงนี้ก็น่าจะมีวิธีการประเมินมูลค่าของท่านนักวิเคราะห์ให้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับ TOP นะครับซึ่งในภาพของการดำเนินงานของ TOP เนี่ยก็ค่อนข้างจะปกตินะไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะแล้วก็ในเรื่องของกระแสเงินสดของ TOP เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการดำเนินงานปกติลักษณะการดำเนินงานลักษณะการลงทุนแล้วก็เงินปันผลโดยเฉพาะเงินปันผลในปัจจุบันของ TOP เนี่ยมีการจ่ายปันผลระดับ แปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ถือหุ้นใหญ่ก็คือยังเป็นกลุ่มปตท.อยู่ก็ต้องมีการจ่ายปันผลให้กับส่วนของทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะถ้าเกิดใครอยากได้ไฟล์ Present ตรงนี้ก็สามารถขอได้นะผมก็จะส่งไปให้นะก็แอดไลน์หรือว่าทักใน Facebook Page มาคุยกันได้วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ